สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เช่นเคยนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะ เพราะว่าตอนกลางวันไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เอาตอนกลางคืนดีกว่าจ๋าไม่มาให้แนวทางเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะ จ๋าก็มีแนวทางมาฝากอีกเช่นเคยสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะคะ เลขเอาต่องวดเลยนะ เพราะว่าถ้ามีลอตเตอรี่วางแผงแล้วเราจะได้หาซื้อกันแบบ เขาเรียกว่าสะดวกเลือกอ่ะนั่นแหละ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางมาฝากก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋าด้วยเป็นกำลังใจก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลจากจ๋าแบบก่อนเพื่อนเลยอ่ะมาดูกันนะคะงวดนี้นะคะเขาบอกไว้ว่าเขาจะให้เป็นงวดสุดท้ายเลขปลดหนี้นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะงวดนี้นะคะเขาบอกไว้ว่า งวดนี้จะให้เป็นงวดสุดท้ายและปีต่อไปเลยนะคะ ก็คือว่า จะให้แค่งวดนี้งวดเดียวนะคะ อันนี้ก็คือว่าอยู่ที่โชคของเราดวงของเราด้วยนะคะ เอาตั้งแต่ต้นวิกเลยรวมทั้งเลขประมูลนะคะ มาชัวร์งวดนี้ ให้อะไรมานะคะ ฟันตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แต่ก็ พูดก็พูดนะคะ งวดนี้ออกล่างนะคะ 40 ออกบน 404 เข็ดไหมเราไม่เข็ดนะคะ ไม่เข็ดเราเอาต่อเลยนะคะ เขาบอกว่าความหวังของคนไทยอยู่ที่ ลอตเตอรี่นะคะ รางวัลที่1นะคะก็อยากเป็นเศรษฐีทุกท่านนะคะ เหมือนจ๋าเองจ๋าก็อยากเป็นเศรษฐีนะคะ ถามว่าเข็ดไหมไม่เข็ดนะคะ ไม่เข็ดเนาะ40 หรือว่า 04 ยังไงก็ช่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับเลขงวดนี้นะคะเอาชุดแรกก่อนนะคะ ชุดแรกของเขยบุรีรัมย์นะคะ ชุดของเขยบุรีรัมย์นะคะงวดนี้เอาฟันเล่นๆไปก่อนเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของเขยบุรีรัมย์ก็ลองเอาไปลุ้นโชคกันดูนะคะเผื่อจะมีโชคเนาะ2ตัวนะคะ94กับ50นะ94กับ50ส่วน3ตัวนะคะ094นะคะ094ก็ติดลอตเตอรี่เอาไว้เผื่อว่าเราจะเป็นเจ้าของเงินล้านเนาะเผื่อโดนรางวัลที่1ก็ได้นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเอาแบบเขาเรียกว่าเอาเต็มๆไปเลยนะคะ เอาวะนะคะ ลงทุนมาเยอะแล้วงวดหน้าเล่นอีกนะคะ ใครไม่เข็ดก็ตามมา มีใครเข็ดไหมจ๋าบอกเลยนะคะ บอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วงวดนี้เข็ดพอเลิกไม่ซื้อแล้ว เชื่อจ๋านะคะไม่เข็ดหรอกพอวันที่15นะจะอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่อย่างนี้แหละพอวันที่16เช้ามานะคะ อ่ะ ถามเลยได้ตัวไหนได้ตัวไหนได้ตัวไหนแต่จ๋าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่างวดนี้จ๋าก็ไม่โดนเหมือนกันนะคะจ๋าก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอย่างนี้นะคะทั้งบนทั้งล่างก็เลขเดียวกันเลยงวดนี้มีแค่4กับ0นะคะ4กับ0เท่านั้นก็เหมือนกับงวดนั้นเนาะมี9กับ8หรือเปล่านะ9กับ8ที่ออก997 997น่ะ ประมาณนั้นแหละมี9มี7นะคะแล้วก็มี8หรือเปล่านั่นแหละอ่ะมาดูกันนะคะงวดนี้ลงทุนเยอะแล้วนะคะ ลงทุนมาเยอะแล้วตามต่อนะคะใครไม่เข็ดก็ตามมางวดวันที่16พฤศจิกายน63นะคะให้มานะคะ06 08 46 48 49 68นะคะ06 08 46 48 49กับ68นะคะงวดนี้ลงทุนเยอะแล้วก็เอาต่อเลยนะคะไม่เข็ดนะคะเราไม่เข็ดแล้วเราก็ตามต่อนะคะ สำหรับเลขชุดนี้นะคะเลขชุดนี้เนาะเรามาตามกันต่อเลย สำหรับนะคะสำหรับเลขงวดนี้เนาะก็ ตัดเล่นๆนะคะก็คือสลับไปสลับมากันเท่านั้นนะคะก็งวดนี้นะคะงวดที่แล้วอ่ะ เข้านะคะเข้า40ล่างนะเข้า40ล่างชุด2ตัวนะคะล่างเนาะงวดนี้นะคะตามต่อนะคะก็ท่านใดนะคะตามอยู่เนาะ save ไว้นะคะ save ไว้แล้วก็ย้ำแค่ว่า 2-3 เจ้าพอนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะก็คือว่า ถ้าพูดถึงตามความเป็นจริงอ่ะเราจะตามแค่เจ้า2เจ้าก็พอนะคะคือว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาสเยอะกว่ากันนะคะงวดนี้นะคะงวดที่แล้วเข้า40นะงวดนี้นะคะงวดนี้บนล่างเลยนะคะงวดวันที่16เดือน11โดยบิ๊กนะคะ ให้มานะงวดนี้ให้มานะคะ21 23นะคะ21 23 43 45 47 42แล้วก็63 25ส่วนนะคะส่วน3ตัวนะส่วน3ตัว741นะคะ741ตัดเล่นสลับไปมาบนล่างนะคะอันนี้ก็คือว่า อยากให้เพื่อนๆได้โชคก็ลองนะคะลองจัดไปนะคะจัดเอาไว้ลุ้นกันเนาะ ต่อมานะคะใครที่เป็นแฟนคลับนะคะของเลขชนะการประมูลนะคะรัฐบาล งวด รัฐบาลการประมูลนะคะงวดวันที่16พฤศจิกายน63เนาะงวดนี้มาชัวร์นะคะก็คือฟันเน้นๆเลยก็คือ2นะ3ตัว258 247และนะคะและก็264ส่วน2ตัวนะคะ4758กับ64นะคะอันนี้คือ จะเป็นแบบชุดเน้นๆนะคะชุดเน้นๆของวันนี้นะคะก็เพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นนะจับเอาไปไว้ลุ้นกันนั่นเองนะคะต่อมา เลขชุดนี้นะคะจะเป็นที่จ๋าเกริ่นไว้ตอนแรกนะคะนั่นก็คือจะเป็นเลขชุดให้งวดสุดท้ายของปีนี้นะคะแล้วก็ต่อไปเลยนะคะก็คือว่าจบแค่งวดนี้นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะให้มาบนล่างนะชุด2ตัวบนล่างนะคะนั่นก็คือ14กับ15นะคะ14กับ15เนาะ ส่วน3ตัวนะคะ915กับ914อันนี้ชุด3ตัวนะคะ915กับ914เนาะก็คือว่า อยากให้เพื่อนๆจัดไว้ลุ้นนะคะ <laughs> เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม <laughs> แมวจ๋าเองนะคะ เล่นเยอะอีกแล้วนะคะเล่นเยอะ อ่ะนะคะอย่าลืมนะคะว่างวดนี้นะให้งวดสุดท้ายของปีนะคะนั่นก็คือ14กับ15แล้วก็915 914อันนี้ชุด3ตัวกับ2ตัวเลยนะคะก็คือว่าจัดไว้นะคะจัดไว้ เผื่อจะมีโชคนะคะ อ่ะแล้วอีก1ชุดนะคะงวดที่แล้วเห็นเข้า0440นะคะเห็นเข้าเนาะชุด2ตัวล่างไงอ่ะงวดนี้นะคะชุด2ตัวล่างและก็3ตัวบนนะคะบนเนาะเอาบนก่อนนะคะนั่นก็คือ4 6 7นะคะ6 7 6 4แล้วก็47นะก็คือตัด3หางเลยของเลขชุด3ตัวล่างนะคะ5885นะอันนี้นะคะจะเป็นชุด5885ของ เลขล่างนะคะเลขล่างนั่นเองเนาะ อ่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ จ๋าเชื่อนะคะว่าหลายท่านอ่ะก็อยากปลดหนี้นะคะแต่ว่าเลขปลดหนี้นะคะเขาให้มาแม่นไม่แม่นก็ไม่รู้อ่ะ นะคะก็คือว่าเราไม่รู้เลยว่าจะแม่นไม่แม่นแต่ว่าเขาให้มาถือว่าเป็นเลขปลดหนี้นะอ่ะงวดนี้นะคะวันที่16พฤศจิกายน63นะคะบน2กับ4นะคะ บน2 4ส่วนนะคะบน เลขวิ่งนะใครที่ชอบวิ่งนะคะนั่นก็คือ2กับ4นะส่วน3ตัวนะคะ3 2 4นะคะ3ตัว3 2 4ส่วน2ตัว2 4 3 4แล้วก็2 8นะล่างนะคะล่าง1กับ8นะคะ2ตัวนะคะ1 8กับ2 8อันเนี้ยนะคะอันเนี้ยก็คืออยากฝากไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ลุ้นกันในงวดนี้เนาะเพราะว่าถึงว่านะคะยังไงก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็อยากให้เพื่อนๆนะได้โชคนะคะมีแนวทางจากก็รีบ นำมานะคะให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันสำหรับวันนี้นะคะจากก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมนะคะหลายท่านเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปนะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆในงวดต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ